สิบ เรื่องจริงของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สำหรับวงการฟุตบอล หากเอ่ยชื่อของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยคนต้องรู้จัก เพราะเขาคือสุดยอดบรมกุนซือของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ประสบความสำเร็จมากมาย และได้รับความเคารพอย่างสูงจากผู้คนในวงการลูกหนัง อย่างไรก็ตาม วันนี้เราจะพาไปพบกับ สิบ เรื่องจริงของเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน มาดูกันหน่อยว่ามีเรื่องอะไรที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับยอดกุนซือชาวสกอตแลนด์คนนี้บ้างอันดับที่ สิบ เคยทำงานในผับ เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เคยทำงานที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล โดยเริ่มต้นจากการเป็นช่างเครื่องมือฝึกหัด เป็นเด็กล้างจานในร้านค้ากรุงกลาสโกว์ และต่อมาเขาก็ได้เปิดผับของตัวเองในเมืองดังกล่าว โดยใช้ชื่อผับว่าเฟอร์กี้อันดับที่ เก้า ให้ความสนใจในคดีลอบสังหารจอห์น เอฟ เคนเนดี ตอนนั้นกอร์ดอนบราวน์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษได้ส่งซีดีมากมายเกี่ยวกับการลอบสังหารจอห์น เอฟ เคนเนดี อดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนดังไปให้กับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน โดยตำนานกุนซือปีศาจแดงคนดังกล่าวผูกพันกับบราวน์ในเรื่องความสนใจร่วมกันเกี่ยวกับการเมืองของสหรัฐ และถึงขั้นเก็บหลักฐานการชันสูตรศพของจอห์น เอฟ เคนเนดีไว้ข้างเตียงเลยทีเดียวอันดับที่ แปด เคยให้เคนนี่ ดัลกลิชติดรถด้วย ตอนที่เซอร์อเล็กค้าแข้งอยู่ที่กลาสโกว์เรนเจอร์ในขณะนั้น เขาได้ให้เคนนี่ ดัลกลิชอดีตโค้ชของลิเวอร์พูลติดรถเข้าไปในเมืองกลาสโกว์ด้วยกัน โดยหวังว่าเขาจะได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมกับสโมสรเดียวกับที่ดัลกลิชค้าแข้งอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อดัลกลิชย้ายไปกลาสโกว์เซลติกแทนนั้น เขาถูกบังคับให้เล่นเซนเตอร์แบ็กและต้องประกบติดกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในขณะนั้นอันดับที่ เจ็ด บอกกับโฆษกประจำตัวโทนี่แบลร์ว่าจะให้หาหมอนวดให้ เฟอร์กูสันเป็นผู้บริจาคเงินรายใหญ่ให้กับพรรคเลเบอร์หรือพรรคแรงงาน และสนับสนุนให้โทนี่แบลร์เป็นนายกรัฐมนตรีอังกฤษ เขาเคยบอกกับอลัสแตร์แคมเบลโฆษกประจำตัวของแบลร์ว่าให้หาหมอนวดอยู่บนรถบัสที่แบลร์ใช้ตระเวนหาเสียงด้วย เพื่อให้แบลร์ได้ผ่อนคลายขณะหาเสียง แต่เฟอร์กูสันก็ยอมรับในภายหลังว่าการแนะนำนี้มันดูเกินขอบเขตไปหน่อยที่ไปยุ่งกับเรื่องการเมืองอันดับที่ หก ไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่คุมทีมนานที่สุด ใครจะรู้หรอว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่เป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถึง ยี่สิบหก ปีครึ่ง กลับกลายเป็นผู้ที่คุมทีมยาวนานที่สุดเป็นอันดับ สอง เท่านั้น เพราะคนที่คุมทีมมากที่สุดในลีกยุโรปก็คือกีรูส ซึ่งคุมสโมสรโอแซในประเทศฝรั่งเศส เป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบสี่ ปี ก่อนจะก้าวลงจากตำแหน่งในปี สองพันห้า โอ้โห นานมากกว่าครึ่งชีวิตอีกนะเนี่ยอันดับที่ ห้า ท้าดวลเพื่อนด้วยการกระโดดข้ามเขื่อน เฟอร์กูสันเติบโตในพื้นที่ยากจนของกลาสโกว์ซึ่งไม่มีกิจกรรมให้ทำอะไรมากนักนอกจากเล่นฟุตบอล ชกต่อยมวย และกระโดดข้ามกำแพง หรือที่เรียกว่าเขื่อนกั้นน้ำ เฟอร์กูสันเองยอมรับในภายหลังว่ามันเป็นกิจกรรมที่อันตรายมากๆ แต่ก็ทำไปเพราะตอนนั้นยังเด็กและไม่ได้มีความกลัวเลยอันดับที่ สี่ เฟอร์กี้ ไทม์ เจ็ดสิบเก้า วินาที ชื่อเสียงของเฟอร์กี้ไทม์เป็นที่หวั่นเกรงกับคู่แข่งและโค้ชของทีมต่างๆ เพราะเมื่อถึงเวลาหมดเวลาและเริ่มต้นทดเวลาบาดเจ็บนั้น เหล่าคู่แข่งเชื่อว่าหากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเป็นฝ่ายตามหลังคู่แข่งผู้ตัดสินจะทดเวลาบาดเจ็บนานกว่าปกติ หรือที่เรียกว่าเฟอร์กี้ไทม์เพื่อให้พวกเขาชนะหรือตีเสมอได้ ซึ่ง บี บี ซี สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษเคยวิเคราะห์ถึงเรื่องนี้ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมเดียวที่จะได้รับเวลาพิเศษนี้ขณะกำลังตามหลังคู่แข่งอยู่ เพราะที่แท้จริงแล้วทีมอื่นๆก็ได้เหมือนกัน แต่ทีมปีศาจแดงมักจะได้ทดเวลาบาดเจ็บนานกว่าทีมอื่น ถ้าหากพวกเขาโดนนำเกมนั้นจะมีการทดเวลานานกว่าปกติถึง เจ็ดสิบเก้า วินาทีเลยทีเดียวโดยค่าเฉลี่ย อันดับที่ สาม อเล็กซ์ หรืออเล็ก หลายคนในวงการฟุตบอลอังกฤษเรียกเขาว่าเซอร์อเล็ก โดยสันนิษฐานว่าพื้นเพของชาวสกอตจะหมายถึงชื่อของเขาที่ออกเสียงในลักษณะนั้น แต่ในสกอตแลนด์สำเนียงคำว่าอเล็กซ์และอเล็กแยกกันต่างหาก เพราะมันมีชื่อนี้มากพอๆกัน แต่ด้วยการที่ว่าอเล็กอ่านแล้วสั้นกว่าทำให้หลายคนพูดติดปากว่าเซอร์อเล็กมากกว่าออกสำเนียงสกอตว่าอเล็กซ์อันดับที่ สอง ไดร์เป่าผมอันเลื่องชื่อ เป็นอีกหนึ่งวลีเด็ดระดับตำนานของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันโดยเฉพาะ หลายคนจะรู้จักกันดีเมื่อทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเล่นไม่ได้ดั่งใจเขา พอจบครึ่งแรก พวกเขามักจะโดนคำสวดคำด่าสารพัดจากยอดกุนซือชาวสกอตรายนี้ด้วยความเดือดดาล มันจึงถูกเรียกว่าไดร์เป่าผม หรือในภาษาอังกฤษก็คือการพูดแบบ hair dryer และมันคงไม่แปลกที่ลูกทีมของเขาจะกลับมาลงเล่นในครึ่งหลัง และวิ่งจนลืมตายและสามารถกลับมาตีเสมอ หรือเอาชนะคู่แข่งได้ในท้ายที่สุด อันดับที่ หนึ่งคฤหาสน์ของเซอร์อเล็กมีชื่อว่าแฟร์ฟิลด์น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ในเมืองวิมสโลว์โดยมีชื่อว่าแฟร์ฟิลด์ตามชื่อของอู่ต่อเรือที่พ่อเขาเคยทำงานอยู่ ซึ่งน้อยคนนักจะรู้ถึงความลับนี้ของคนระดับตำนาน เพราะตัวเซอร์อเล็กซ์เองไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องนี้กับสื่อเท่าไหร่นักจบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ แล้วตอนหน้า The Bible จะเอาเรื่องราวสนุกๆมาฝากกันอีก วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ